ภาวะทุพโภชนาการในผู้สูงอายุเป็นประเด็นสำคัญนะครับ ซึ่งคำประกล่าวถึงคำว่าทุพโภชนาการนั้นมี 2 แบบ คือภาวะที่ over หรือ obesity กับเรื่องของ under nutrition หรือภาวะขาดสารอาหาร ภาวะอ้วนนั้นเป็นสิ่งที่วินิจฉัยได้ไม่ยากนะครับนะเพราะฉะนั้นในที่นี้จะกล่าวถึงเฉพาะภาวะขาดสารอาหารที่ส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุนะครับนะฮะ ปัญหานี้ ผมจะขอกล่าวถึงใน 4 ประเด็นหลักนะครับประเด็นแรกเลยคือทำไมถึงภาวะขาดสารอาหารนั้นจึงถูกมองข้ามได้บ่อยในผู้สูงอายุในเวชปฏิบัติของเรานะครับ อันที่2เลยคือ ภาวะนั้นเนี่ยมันสำคัญอย่างไรนะครับนะฮะทำไมต้องสนใจนะครับ แล้วถ้าเกิดเราสนใจแล้วเนี่ยเราจะประเมินมันอย่างไรนะครับ และสุดท้ายครับคือเราจะป้องกันมันอย่างไรนะครับนะ ประเด็นแรกนะครับนะเราอาจจะใช้คำว่า RAMPS มาอธิบายได้นะครับ ก็คือ R ตัวแรก Reduce Body Reserve การที่ปริมาณของร่างกายนั้นมาลดลง ทั้งนี้เพราะว่าเมื่ออายุมากขึ้นนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะลีบลงนะครับในเล็กลงเมื่ออายุมากขึ้น ซึ่งการที่กล้ามเนื้อเล็กลงนะครับนะ อาจจะเกิดจากความชราเอง หรืออาจจะเกิดจากโรคนะครับ ก็ทำให้พบบ่อยว่าในปฏิบัติเนี่ยเรามักจะมองไปว่าเป็นเพราะจากความชรา เราไม่ได้คิดถึงว่าเกิดจากโรค จึงทำให้ถูกมองข้ามไป นะครับนะทั้งนี้เพราะกล้ามเนื้อนั้นเวลาลีบไปเนี่ยอาจเกิดจากการขาดสารอาหารได้ A ตัวที่2ครับอาการที่ atypical presentation เวชประจำวันของเรานะครับนะฮะเห็นว่าพบน้อยมากครับที่ผู้ป่วยสูงอายุจะบอกเราด้วยว่า เขามีปัญหาการขาดสารอาหาร แต่เขาจะมาหาเราด้วยอาการผลจากการขาดสารอาหารซะมากกว่า นะครับเช่นการติดเชื้อปอดอักเสบหรือมีติดเชื้อปัสสาวะนะครับเรามักจะให้ยาปฏิชีวนะโดยที่เราไม่ได้ถามว่าเอ๊ะทำไมคนไข้คนนี้ถึงได้ติดเชื้อในตอนนี้ นะครับเช่นอาจจะถามว่าคุณลุงคุณป้าเคยทานอาหารที่ผ่านมาเป็นยังไง1เดือนนี่เป็นต้นนะครับ ก็จะพบว่าหลายรายทีเดียวที่ทานได้น้อยมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้สนใจที่จะถามนะครับ M ตัวที่3นะครับก็คือการที่โรคมันเยอะนะครับก็มีหลายโรคทีเดียวนะครับนะที่ทำให้ขาดสารอาหารโดยไม่รู้ตัว นะตัวอย่างที่ง่ายๆนะครับเช่นโรคมะเร็งเนี่ยอันนี้ตรงไปตรงมาแต่มีหลายโรคที่ซ่อนอยู่เช่นโรค Chronic Obstructive Pulmonary Disease หรือภาวะหลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง นะครับซึ่งคนไข้พวกนี้เนี่ย จะต้องมีการหายใจนะครับนะมากกว่าปกตินะครับเพราะว่าการที่หลอดลมและเนื้อปอดเนี่ยถูกทำลายไปอย่างเรื้อรังนะครับก็ต้องออกแรงหายใจเนี่ยมากกว่าคนปกติเพื่อพยายามที่ให้มีออกซิเจนเนี่ยเพียงพอ ดังการที่ออกแรงหายใจมากกว่าปกตินั้นเนี่ยก็ทำให้ต้องการพลังงานอาหารมากกว่าคนธรรมดา เพราะฉะนั้นเพียงแค่ทานอาหารเท่าคนทั่วไปก็ขาดอาหารแล้วนะครับยังไม่นับว่าบางคนเบื่ออาหารจากโรคหรือจากยาอีกนะครับ P ตัวที่4ครับนะคือยานะครับนะฮะก็จะเห็นว่ายาหลายอย่างทีเดียวนะครับนะฮะที่ มีผลนะครับทำให้มีการเบื่ออาหารได้นะครับนะแล้วก็ คนไข้ก็ไม่ได้มาบอกเรานะครับนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายครับคือเรื่องของ social adversity ครับนะปัญหาด้านสังคมนั้น มีผลนะครับ ที่จะโน้มน้าวให้เกิดการขาดสารอาหารได้ง่ายครับนะ อย่างเช่น เราทานอาหารนะครับถ้าเราทานคนเดียวนะครับนะกับทานกับลูกกับหลานกับ คู่สามีภรรยาเนี่ยแน่นอนละนะครับทานหลายคนก็ต้องจะทานได้ดีกว่าทานคนเดียวนะครับนี่เป็นต้น ปัจจัยที่ทำให้พบว่าภาวะนี้สำคัญนะครับนะคือ1คือพบบ่อย นะครับนะอันที่2เนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญของการที่เกิดโรคเรื้อรังหลายโรคที่เราไม่รู้ นะครับเช่นติดเชื้อเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็มันเป็นใช้การตายนะครับนะที่ผมใช้คำว่าเป็นเพชฌฆาตเงียบในมุมมืดคือถ้าเราไม่มองหามันนะครับเราก็จะไม่เจอมันเราจะต้องคิดถึงมันและมองหาภาวะนี้นะครับนะฮะ และสุดท้ายครับสำคัญยังไงคือ ถ้าเราวินิจฉัยได้ครับนะ ทันเวลานะครับรักษาได้ไม่ยากเลยนะครับนะฮะ ทีนี้ผมจะลงรายละเอียดนะครับว่าจากงานวิจัย ในต่างประเทศนะครับก็พบว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยจะพบการขาดสารอาหารนะครับนะได้ถึงประมาณ 15% นะครับในชุมชนนะครับ หน้าโรงพยาบาลนะครับจะเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 50% ถ้าเป็นในภาคคนชรานะครับโดยเฉพาะของภาครัฐเนี่ยจะพบถึง 86% นะครับนะที่ คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยจะขาดสารอาหารได้นะครับ สำหรับการศึกษานะครับในประเทศไทยในชุมชนนะครับนะฮะก็จากการที่ผมเคยไปติดตามนะครับเป็นวิจัยมาใน4ภาคของประเทศนะครับก็จะพบว่าในผู้ชายนะครับสูงอายุเนี่ยจะพบขาดสารอาหารตั้งแต่ 13 ถึง 40% จะพบว่าเมื่ออายุมากขึ้นความ ชุกจะเพิ่มมากขึ้น เช่นกันนะครับในผู้หญิงเนี่ยก็จะพบได้ตั้งแต่ 5% ถึง 54% นะครับก็คือ ผู้หญิงตอนอายุน้อยจะพบมากกว่าผู้ชายเมื่ออายุมากจะพบมากกว่าผู้ชายนะครับนะฮะแล้วความแตกต่างระหว่างกลุ่มอายุเนี่ยผู้หญิงเนี่ยครับนะก็จะชัดเจนมากกว่าผู้ชายนะครับนะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับนะจากการวัดระดับวิตามินในเลือดนะครับนะฮะของผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนนะครับนะที่ดูเหมือนสบายดีนะครับนะฮะ ประมาณ 2,000 กว่ารายนะครับนะจาก4ภาคของประเทศเนี่ย ก็พบว่ามีถึงมากกว่า 80% นะครับที่ มีการขาดสาร วิตามินพวกเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็น precursor ของวิตามิน A นะครับ มีถึง 55% นะครับที่ขาดวิตามิน E แล้วก็มีถึงเกือบ 40% นะครับที่ขาด folic acid นะครับนะฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ ทำไมขาดวิตามิน E ถึงมากกว่า 55 โฟเลตตั้งเยอะทั้งที่ประเทศไทยเรานั้นเราเป็นประเทศที่มีอู่ข้าวอู่น้ำของโลกใช่ไหมครับเรามีอาหารอุดมสมบูรณ์ แต่ทำไมผู้อยู่ไทยถึงได้ขาดวิตามินมากขนาดนี้นะครับนะทั้งที่ดูสบาย ก็เพราะถ้าเรามาดูนะครับจะเห็นว่าวิตามิน E เนี่ยจะมีมากในเมล็ดธัญพืช ซึ่ง folic acid นะครับหรือโฟเลตเนี่ยก็จะมีมากในพวกผักใบเขียว นะครับสองประเภทนี้ครับนะต้องใช้ฟันในการบดเคี้ยวใช่ไหมครับนะฮะมากทีเดียว บางคนอาจจะแก้ฤดูการใช้ถ้าเกิดแต่จะกินทานอาหารพวกผักก็เอาไปทำเป็นต้มจับฉ่ายผักต้มนี่นะฮะอย่างเงี้ยก็ทดแทนไม่ได้ครับนะเพราะการที่เราเอาผักไปต้มนะครับนะก็ทำให้สูญเสียวิตามิน ต่างๆสารอาหารที่สำคัญไปเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยสำคัญนะครับเรื่องอาหารเนี่ยก็คือต้องพยายามมี สุขภาพฟันสุขภาพช่องปากที่ดีในการที่ทานอาหารได้หลากหลายนะครับนะฮะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเลยนะครับ อันต่อไปที่จะขาดในคนไทยคือเรื่องของวิตามิน B1 นะครับในผู้สูงอายุเนี่ย มีถึง 30% ทำไมถึงมากถึงขนาดนั้นนะครับทั้งที่เรารู้ว่าวิตามิน B1 เนี่ยมันจะมีมากในข้าว คนไทยก็กินข้าวใช่ไหมครับนะฮะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเรามักจะทานข้าวขาวใช่ไหมครับ ขณะที่วิตามิน B1 เนี่ยซึ่งมันมีในรำข้าวครับอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไปให้ สัตว์เลี้ยงทานนะโดยที่เราทานแต่ตัวข้าวซึ่งทำให้ เราขาดวิตามิน B1 ได้ง่ายนะครับ วิตามินซีจะเห็นว่า คนสูงอายุไทยเนี่ยจะขาดไม่มากเท่ากับประเทศทางตะวันตกนะครับทั้งนี้เพราะว่าเรามีพวกส้ม มะนาวนะครับทานทั้งปีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดี ส่วนวิตามิน B12 เนี่ยนะครับนะในคนของคนไทยนะครับนะขาดไม่ถึง 1% นะครับขณะที่ในประเทศพัฒนาเนี่ยขาดได้มากถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งนี้เพราะว่า ประเทศไทยเราจะมีน้ำปลานะครับนะซึ่งมีอุดมไปด้วยวิตามิน B12 ครับนะฮะก็ทานกันในทุกครัวเรือน นะครับก็เป็นที่มาของ การขาดวิตามินต่างๆในคนไทยนะครับนะฮะ ทีนี้ต่อไปครับมันสำคัญยังไงนะครับการขาดสารอาหาร มันสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นสาเหตุของหลายโรคนะครับในผู้สูงอายุ นะครับตัวอย่างเช่นภาวะหกล้มนะครับ ก็จากการวิจัยที่ทางศิริราชเคยทำนะครับโดยการไปตรวจสุขภาพในชุมชนนะครับนะฮะ ก็พบเลยว่า คนที่มีภาวะมวลกล้ามเนื้อนะครับ lean body mass ต่ำหรือคนที่มีค่าซีรัมอัลบูมินในเลือดต่ำ นะครับ สามารถที่จะเป็นปัจจัยอิสระในการทำนายการเกิดหกล้มได้นะครับในผู้สูงอายุได้เลยนะครับ อันต่อมาครับ โรคกระดูกพรุนนะครับนะก็จากการวิจัยในชุมชนที่เราเคยไปทำที่ ในจังหวัดชลบุรีและพิจิตรนะครับ ก็พบเลยว่า ผู้สูงอายุที่มี low fat mass หรือมีปริมาณไขมันต่ำในร่างกายนี่นะครับนะฮะ ก็ทำให้ มวลกระดูกนั้นเนี่ยลดต่ำลงได้ ทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะไขมันมากมันไม่ดีนี่ใช่ไหมครับนะฮะก็ต้องรู้อย่างว่าไขมันนั้นเป็น เนื้อเยื่อที่สะสมพลังงานให้กับร่างกาย ถ้ามีมากไปครับนะก็จะมีผลเสียทำให้เกิดภาวะอ้วนและก็นำมาซึ่งโรคเบาหวานใช่ไหมครับหรือแม้แต่เรื่องไขมันในเลือดสูงภาวะข้อเสื่อมนะฮะ แต่ไขมันที่สูงเนี่ยใน fat mass นะครับนะฮะปริมาณไขมันในร่างกายที่สูงเนี่ย มันมีข้อดีอยู่โรคเดียวคือโรคกระดูกพรุนนะครับนะเพราะว่าการที่มีน้ำหนักเยอะ ก็ทำให้กระดูกแข็งแรงนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการศึกษาในบ้านพักคนชรานะครับนะที่เราเคยไปทำวิจัยมาพบว่า ผู้สูงอายุที่มีมวลกล้ามเนื้อน้อยนะครับนะจะมีผลต่อมวลกระดูกด้วยนะครับนะฮะเช่นกัน นะครับอันนั้นเห็นว่าชัดเจนแล้วว่าหกล้ม กระดูกพรุนนะครับนะฮะเกิดจากการขาดสารอาหารได้ จากการศึกษาที่เราทำในเซอร์เวย์ในชมรมผู้สูงอายุทั่วประเทศ 66 แห่งนะครับนะฮะ ก็ยังพบอีกว่านะครับนะคนที่มีค่าดัชนีมวลกายต่ำนะครับนะฮะ ก็จะมีปัจจัยเสี่ยงสำคัญในการทำนายการที่ต้อง แอดมิดในโรงพยาบาลเพราะความเจ็บป่วยเฉียบพลัน หรือแม้แต่ปัจจัยเสี่ยงต่อคุณภาพชีวิตนะครับก็เช่นกันนะครับว่าคนที่ขาดสารอาหารเนี่ยก็จะมีผลต่อคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีนะครับ อื่นๆนะครับมีไหมนะครับเช่นการขาดสารอาหารนั้นทำให้มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับนะมีผลต่อภาวะภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับนะโดยเฉพาะค่า CD4 ที่ต่ำลงนะครับนะฮะจึงไม่แปลกครับที่คนไข้ที่ติดเชื้อมาเนี่ยต้องมองหาการขาดสารอาหารเสมอนะครับ หรือภาวะโลหิตจางนะครับค่าฮีโมโกลบินที่ต่ำเนี่ยก็บ่งถึงการขาดสารอาหารเช่นกันนะครับอย่าไปเพียงแค่ว่าขาดธาตุเหล็กอย่างเดียวนะครับ หรือแม้แต่มีผลต่อการสามารถของสมองนะครับหรือการที่มีแผลแล้วแผลหายช้าหรือการเกิดภาวะข้างเคียงของยาได้ง่ายนะครับนะฮะ ก็เกิดการขาดสารอาหารได้นะ ตัวอย่างเช่นคนไข้ทานยาวอร์ฟารินนะครับในภาวะ atrial fibrillation นะครับก็เราอาจจะให้ยาวอร์ฟารินนะครับกำลังพอเหมาะแล้วนะครับนะฮะ แต่ว่ายานั้นเนี่ยจะจับกับอัลบูมินในเลือดถ้า พอเวลาผ่านไปคนไข้ขาดสารอาหาร อัลบูมินในร่างกายต่ำลง ยาที่ทานเข้าไปเท่าเดิม ก็ทำให้เกิดยานั้นก็จะไปมี free form มากขึ้น นะครับยาที่มี free form นั้นก็จะออกฤทธิ์นะครับได้นานขึ้นนะครับนะออกฤทธิ์ได้มากขึ้นทำให้เลือดออกได้ง่ายขึ้นนะครับนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับให้เราคิดถึง อื่นๆนะครับ มันสำคัญยังไงคือมันเป็น สาเหตุการเสียชีวิตได้นะครับนะฮะซึ่งจากการศึกษานะครับในต่างประเทศพบว่าในผู้หญิงที่อายุ 55-64 ปีนะครับนะฮะ ถ้ามีค่าดัชนีมวลกายน้อยกว่า 22 นะครับจะมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตมากกว่า 1.3 เท่านะครับนะฮะ นะครับการเดียวกันนะครับในผู้หญิงที่อายุนะครับ65 ขึ้นไปถึง 74 ปีเนี่ย นะครับถ้ามีดัชนีมวลกายน้อยกว่า 22 เนี่ยก็จะเสี่ยงการเสียชีวิตเนี่ยมากขึ้นกว่าคนที่ดัชนีมวลกายมากกว่า 22 ถึง 1.6 เท่า การศึกษานะครับในโรงพยาบาลศิริราชเองนะครับนะฮะโดยดูจากคนที่มีการติดเชื้อครับ ในหอผู้ป่วยนะครับนะฮะ ก็พบเลยว่าผู้สูงอายุที่ติดเชื้อในปัสสาวะ แล้วมีการขาดสารอาหารจำเป็นต้องใช้สายให้อาหารทางสายสวนจมูกนะครับนะพบว่าพวกนี้จะเสียชีวิตมากกว่านะครับคนที่ไม่ขาดสารอาหาร เราจะประเมินยังไงดีนะครับนะฮะก็จะมีได้หลายรูปแบบตั้งแต่ประเมินในชุมชน นะครับหรือประเมินในคลินิกผู้สูงอายุในโรงพยาบาล ซึ่งการประเมินในชุมชนเนี่ยครับนะฮะก็อาจจะมีหลายรูปแบบ แต่อันนึงที่ง่ายๆครับนะคือการใช้เครื่องมือ นะครับที่มีคนคิดมาให้เราใช้ ตัวอย่างที่มีเครื่องมือที่มีความนิยมมากๆคือ MNA หรือ Mini Nutritional Assessment นะครับในที่กล่าวต่อไป ส่วนการประเมินนะครับในคลินิกผู้สูงอายุหรือในโรงพยาบาลนะครับก็ใช้กระบวนการทางคลินิกที่เราใช้กันอยู่คือ ซักประวัติตรวจร่างกาย นะครับการวัดสัดส่วนของร่างกาย เช่น วัดน้ำหนักวัดส่วนสูง วัดความยาวแขนอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็การตรวจร่างกายแล้วก็ตลอดจนการตรวจห้องปฏิบัติการนะครับ การตรวจในคลินิกนะครับนะฮะเราอาจใช้กระบวนการของ Comprehensive Geriatric Assessment นะครับก็คือการประเมินแบบองค์รวมนะครับในผู้สูงอายุนะครับซึ่งประกอบไปด้วย 4 ด้าน ก็คือการประเมินด้านกายคือ physical assessment ประเมินด้านจิตคือ mental assessment ประเมินด้านสังคม ประเมินด้านฟังก์ชัน นะครับ physical mental social function ตัวอย่างนะครับนะฮะของการประเมินด้าน physical นะครับนะเช่นประเมินดูว่าที่ผ่านมา 3 วันนะครับนะหรือ 1 อาทิตย์เนี่ย ผู้สูงอายุเนี่ยของเราเนี่ยทานอาหารอะไรบ้างนะครับเราก็จะบอกได้ว่าบางทีทานเพียงแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราเราคงจะอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าอาหารที่ทานน้อยไปหรือประเมินเรื่องการใช้ยานะครับนะมียาที่ทำให้เบื่ออาหารได้ไหมที่พบบ่อยเช่นยารักษาเบาหวานพวกกลุ่ม ไบกัวนาย พวกเมทฟอร์มินนี่เป็นต้นนะครับ หรือยาพวก ดิจ็อกซินนะครับที่รักษาโรคหัวใจครับพวกนี้ก็ทำให้เบื่ออาหารได้นะครับ อันดับไปครับคือประเมินดูเรื่องของ oral health นะครับสุขภาพในช่องปากเป็นอย่างไร มีฟันเคี้ยวได้ดีไหมมีเหงือกอักเสบไหม มีแผลเรื้อรังในช่องปากไหม นะครับหรือดูเรื่องของภาวะ ท้องเสียเรื้อรัง นะครับเช่นการดูดซึมอาหารที่ไม่ดีนะครับหรือแม้แต่การดูน้ำหนักที่เป็นระยะก็จะช่วยบอกได้การประเมินด้าน mental นั้นเช่นประเมินดูเรื่องของการมีภาวะซึมเศร้าไหมภาวะสมองเสื่อมมีไหม มีเรื่องของติดเหล้าไหมนะครับอย่างนี้นะครับก็จะบ่งถึงได้การประเมินด้านสังคมนะครับเช่นอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับมีคนเดียวช่วงกลางวันทานอะไรไม่มีใครรู้ นะครับนะหรือมีฐานะยากจนนะครับอย่างนี้นะหรือการศึกษาที่น้อย ไม่รู้ว่าทานอาหารยังไงถึงจะครบถ้วนสุดท้ายครับนะประเมินด้านฟังก์ชันนะครับว่าท่านเวลาจะทานอาหารนั้น ทำอาหารเองได้ไหมอุ่นอาหารเองได้หรือเปล่าหรืออาหารหมดแล้วเนี่ยออกไปช้อปปิ้งไปซื้ออาหารได้เองได้ไหม อันนี้ก็การเป็นการประเมินนะครับโดยองค์รวม อาจกล่าวได้ว่า ถ้าเราดูนะครับนะ ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีอยู่ประมาณหลักๆจะมีอยู่3กลุ่มเรื่องของการขาดสารอาหาร กลุ่มแรกเลยคือ พวกนี้จะขาดสารอาหารเป็นบางประเภทนะครับนะเช่นขาดวิตามิน E แต่คอเลสเตอรอลไม่ขาดคาร์โบไฮเดรตไม่ขาด ขาดโปรตีน ก็คือคนที่ไม่สามารถบดเคี้ยวอาหารได้หลากหลายนะหรือมีฟันเทียมแต่ว่าฟันเทียมนั้นใช้การไม่ได้เพราะหลวมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะฮะ อันนี้ก็ต้องดูให้ดี หรือกลุ่มที่2ครับพวกนี้คือขาดสารอาหารทุกตัวเลยนะครับนะฮะคือจะมีรูปร่างผอมไปวัดระดับวิตามินต่างก็จะขาดกันทุกตัว พวกนี้ก็มักจะเป็นคนที่อายุมากๆครับนะหรือขาดคนดูแลที่ใกล้ชิดหรือมีฐานะยากจนขาดความรู้นะครับนะฮะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เรา ต้องคิดถึงนะครับ และกลุ่มที่3นะครับนะกลุ่มที่สำคัญ กลุ่มนี้พบว่า คนไข้บางประเภทนะครับนะ จะขาดสารพวกโฟเลตหรือวิตามิน E ซึ่งปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่จากการวิจัยของเราพบว่า มักจะเป็นปัจจัยที่คล้ายๆกับปัจจัยเรื่องของ atherosclerosis เช่นเป็นเพศชายนะครับนะมีภาวะ hypertension นะครับ มีความเครียดนะครับเช่นทำงานในออฟฟิศนะครับนะฮะหรือมีประวัติโรคหัวใจมาก่อนนะครับหรือมีภาวะค่า HDL ที่ต่ำ พวกนี้เนี่ย ก็จะเป็นปัจจัยพบว่าทำให้หลอดเลือดแดงเนี่ยมันอุดตันได้ อธิบายยังไงนะครับ ก็เรารู้ว่าโฟเลตนั้นเนี่ยเป็นสารสำคัญที่จะคอยกำจัดสารโฮโมซิสเตอีนในเลือด สารนี้เนี่ยโฮโมซิสเตอีนในเลือดเนี่ยถ้ามากเกินไปนะครับนะก็ทำให้เกิดภาวะ atherosclerosis ได้ซึ่งในอดีตเนี่ยเคยมี การคิดถึงพูดเรื่องนี้กันมากครับนะเช่นถึงกับมีการจ่าย ให้โฟเลตให้เป็นวิตามินอีให้กับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะครับให้ไปเป็นแบบประจำนะครับนี้เป็นต้นที่เมื่อกี้ผมพูดถึง MNA นะครับนะฮะก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ใช้ประเมินได้ในชุมชนนะครับเราสามารถที่จะทำได้โดย ซักประวัติ 6 คำถามนะครับง่ายๆเลยนะครับนะฮะคือถามว่าที่ผ่านมานะครับ มีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดไหมมีโรคร่วมเช่นโรคทางสมองหรือเปล่านะครับน้ำหนักลดลงมากไหมนะครับนะการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรนะครับนะฮะมีโรคทางระบบประสาทเช่นสมองเสื่อมซึมเศร้าหรือไม่ ค่า BMI เป็นยังไง นะครับรายละเอียดให้ลองไปดูในเว็บไซต์ครับนะฮะก็พบว่าถ้าคะแนน 11 หรือน้อยกว่าเนี่ยมีความเสี่ยงละนะครับอย่างนี้เป็นการประเมินง่ายๆนะครับนะฮะ สำหรับการวัดดัชนีมวลกายนั้นต้องใช้ความสูงนะครับนะฮะเราอาจจะพบว่าเมื่ออายุมากขึ้นความสูงจะเตี้ยลงเพราะนั้นอาจจะใช้การไม่ได้ นะครับเราอาจจะใช้การวัดความยาวแขนนะครับนะที่เรียกเป็น demi span นะครับนะฮะ มาใช้แทนความสูงได้นะครับนะฮะ ก็งานวิจัยก็พบว่า ถ้าเราเอาน้ำหนักหารด้วยความยาวแขนเนี่ย1ครั้งนะครับที่เรียกว่า Mindex ในผู้หญิงนะครับนะจุดตัดคือ56กิโลกรัมต่อเมตรในผู้ชายคือ demiquet นะครับก็คือเอาน้ำหนักตัวหารด้วยความยาวแขน2ครั้งนะครับนะยกกำลัง2จุดตัดคือ76กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับอันนี้ก็เป็นจุดตัดที่มาใช้แทน BMI ได้เช่นกันนะครับนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับจะป้องกันยังไงนะครับนะฮะ เราก็ สามารถที่จะ ใช้การคำนวณพลังงานนะครับในที่ต้องการนะครับนะ ง่ายๆครับจำง่ายๆครับคือประมาณ 25 แคลอรี่ perกิโล per day นะครับนะฮะสำหรับคนทั่วไปนะครับนะสำหรับคนที่เจ็บป่วยครับนะฮะก็จะประมาณ 30 คนที่เจ็บป่วยรุนแรงเช่น ICU ก็ 35 แคลอรี่ perกิโล per day นะครับเราก็ให้นักคนอาหารเนี่ยช่วยให้เราในการที่จัดอาหารให้ สำหรับใน OPD นะครับในแผนกผู้ป่วยนอกนะครับนะฮะ การที่คนไข้ขาดสารอาหารมาเนี่ยเราต้องพยายามหาสาเหตุแต่ระหว่างที่กำลังหาสาเหตุนะครับนะอย่าปล่อยไว้นานนะครับนะ ควรจะให้อาหารเสริมไปเลยนะครับนะฮะซึ่งใน commercial เนี่ย formula เนี่ยก็จะมีหลายสูตรที่เรารู้จักกันดีนะครับนะที่ประเภทเป็นกระป๋องแล้วก็ชงนะครับนะ ก็เลือกเอานะครับนะแต่ให้ระวังว่าจะมีท้องเสียได้นะครับนะพยายามให้เริ่มจากเจือจางขึ้นไป ควรจะรีบให้เลยนะในคนไข้ที่ขาดสารอาหารนะครับนะฮะถ้าเกิดคนไข้ที่กลืนไม่ได้นะครับนะควรแนะนำให้ใส่ NG tube feeding เลยนะครับนะไม่ควรจะทิ้งไว้นาน สำหรับยาที่กระตุ้นเจริญอาหารนั้นมีไหมมีเหมือนกันนะครับแต่อย่ารีบไปใช้นะครับพยายามหาสาเหตุเอาไว้ก่อน ยากลุ่มกระตุ้นเจริญอาหารเนี่ยก็มีตั้งแต่พวกมีเกสนะครับหรือพวก dronabinol ครับอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ยาไปใช้ยากลุ่มพวก cyproheptadine นะครับซึ่งมีการใช้บ่อยในทางปฏิบัตินะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีการศึกษาวิจัยในผู้สูงอายุเลยครับว่ามันได้ผล หนำซ้ำนะครับมีผลข้างเคียงจากยากลุ่มนี้เป็นยาเพราะมีฤทธิ์เรื่องของ anti cholinergic side effect ที่ระวังนะครับนะฮะ ก็โดยสรุปนะครับภาวะขาดสารอาหารนั้นพบบ่อย แล้วก็สุมักจะถูกมองข้ามได้นะครับถ้าเราไม่คิดถึงมัน แล้วก็เราสามารถที่จะประเมินได้ง่ายๆด้วยหลายเครื่องมือนะครับนะฮะแล้วก็ รีบไปให้การรักษานะครับนะโดยอย่ารอนะครับว่าหาสาเหตุแล้วค่อยมาให้นะครับนะฮะ